เฮ้ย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 เอาแล้วมาหน่อย
มาเราได้มาเราได้มาเราได้
ได้ได้แล้วโอ้โห
มา
น้ำลงไม่โอแล้วได้ป้าได้ป้า
ได้ อ้าววาย
สู้ต่อได้นะ ได้ได้สู้ต่อเลยสู้ต่อเลย ไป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 
สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับ Bacon Jameco Channel นะผมซึ่งวันนี้เจมจะมาเกรียนสาวอีกแล้ว ก็เจมจะมา <coughs> เล่น Lindis ที่ผมเป็น Lindis ตาสุดท้ายนะผมเนื่องจากว่ามันจะ re-rank แล้วถ้า re-rank เนี่ย Lindis เม็ดทองเจมก็จะหายไปต้องเล่นใหม่นะผมอันนี้เจมก็จะมาเล่นทางด้านของ Lindis แบกสาวตาสุดท้ายเป็น Lindis แบกเม็ดส้มแบกสาวตาสุดท้ายผมนั่น เพจที่เราจะแบกนั่นก็คือเต้าเอลลี่นะผมเต้าเอลลี่นี่ก็คือที่เจมดูมาเนี่ย2 ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงมาคือแพ้ทุกเกมแล้วมีคนนึงแบบว่าซ่านะก็คือเต้าเซฟเนอะเต้าเซฟไอ้เซฟมึงเข้าไปแบกสาวมึงแพ้เสียชื่อหมดโอ้โห เดี๋ยวเจมก็จะไปแบกคืนนะผมโดยการที่เจมเอา Lindis ไปเล่นอย่างที่บอก ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยครับผมแล้วไปชมคลิปกัน มาแล้วผมเดี๋ยวเราจะเข้าห้องนะ <coughs> เห็นเขาบอกว่าแพ้ทุกเกมเลยหรือเปล่านี่เจมไม่แน่ใจเดี๋ยวเจมจะเข้าไปแบกครับผม เฮ้ยเลขห้องอะไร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 เฮ้ยโอ้โห61 ดาวนะผม436376มาแล้วครับผมก็มาคนแรกครับผม วิฟังเสียงก่อน
มาแล้ว
แอบเงียบครับผมเราต้องเงียบไว้นะ
คอมไหวใช่ไหมครับ
คอมไหว
คอมไหวใช่ไหมครับถ้าไหวเข้าได้นะคะสู้ๆนะสักวันคนจะเยอะเองรอสนับสนุนครับขอบคุณนะครับ หวังว่าอย่างนั้นสาธุ99
นั่นแหละสาธุ99เดี๋ยวเจมส์ก็จะมาเล่น Lindis นะผมเป็น Lindis ตาสุดท้ายของเม็ดทองนะเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยมันจะรีแล้วผมพอรีเนี่ยมันจะลดแรงนะ
สาธุ 99 ไหวกัน ไหว ต้องไหวแหละ
มาเป็น Lindis ตาสุดท้ายก็เป็น Lindis แบก Lindis เม็ดส้มแบกสาวเกมสุดท้ายของเจมส์แล้วนะผม
ไม่ต้องแบนซาตานะทุกคน ขอเล่นนี้ละ
ซีซั่นหน้าเดี๋ยวเจมส์จะให้ทุกคนเลือกกันแล้วกันระหว่าง
หวังว่าจะได้เรียกกัน
บัตเตอร์ไฟนะคอร์ส
หวังว่า
แล้วก็ทางด้านของเอเลนดอร์เม็ดส้มเนี่ยให้เลือก1ตัวแล้วเจมจะเอาตัวหลักเจมปั้นนะส่วน Lindis ก็ยังทำเม็ดทองอยู่เหมือนเดิมนะเจมว่า เดือนหน้าเจมจะทำ re-rank นะเจมจะทำเม็ดทอง2ตัวนะผมอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันต้องเล่นนะผมถ้าไม่ได้เล่น7วันเนี่ยแต้มมันจะลดอย่างเช่นตัวเนี้ยเจมแต้มลดไปประมาณ
รอเลย รอดูเลย
เจมแต้มลดไปประมาณ1,000นะไม่ได้เล่น7วันนะผมแต้มเราหายไป1,000เลยนะเหลือ 7,400 อยู่ที่17นะผมตอนนี้
อย่าท้อก่อนล่ะได้เลยหนูจะไม่ท้อแล้วหนูพยายามอยู่
ท้อไปไว้ให้ลิงถือครับผม
หนูพยายามแบบ คิดในแง่ดีเข้าไว้ว่าสักวันมันจะเป็นของหนู
สักวันหนึ่งจะเป็นวันของเราโอ้โหดีนะที่เจมเอา Lindis มาเพราะเจอทางด้านของซูก้าแล้วก็ทางด้านของอเลเตอร์นะซึ่งเราเล่นค่อนข้างยากนะผมแต่เราต้อง
พยายาม เจอกันหน่อยแล้วกันนะเพนด้า
ค่อยๆนะค่อยๆเล่นนะผม
มหาเทพเจมโค มหาเทพ แอลคุงตอนเนี้ย
<laughs> หมาเทพแอลคุง
G U G
เดี๋ยวได้คุงแน
G ซูย่า
่
มันมาจากหนังเรื่องอะไรหรือเปล่าวะ
โอ้โห stat เราค่อนข้างที่จะเวอร์นะผมเล่น100ตาชนะอย่างที่บอกครับผมเล่นไป100ตาชนะไป98นะแพ้แค่2ตา มาเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นลากาลาไลกาลากาลามานะจ๊ะ
วันนี้8 คนด้วยนะคะ
โอ้โห ตานี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะผมเพราะว่า
ทีมเบคอน
โจ๊กเกอร์มัน combo ชุดเดียวเนี่ย
ใช่เหรอ วันนี้ทำไมมีทีมอะไรเข้ามาหาหนูมาเนี่ยตาสุดท้ายแล้วเหรอคะใช่แล้วค่ะ
แตก เอ้ย ล่าสุดเจมเห็นไอ้เซฟเข้ามาเกียร์นะผมแพ้นะโอ้โหเซฟ
หนูยังงงกับการที่ม
เดี๋ยวกูฝากสารหน่อยนะแล้ว
ีใครมา
ฮายาเขาเรียกว่าอะไรฮายาเมส้มแบกไม่ไหวดูกูนี่เดี๋ยวกูแบกโชว์ไม่ไหวเหมือนกัน
ใครเข้ามา มันบอกกิจมาบอกใครมาก็ไม่รู้หนูก็งงไปหมดเลยวะวันเนี้ย
<laughs> ไม่ต้องงงไม่ต้องงง
เจ๊บอกอย่าเข้ามาค่ะ เดี๋ยวหนูพาเสียดาว <laughs> อย่าเข้ามา
เปิดไมค์เลยดีกว่า ไม่มีเสียอยู่กับผม
นี่มันคือกับดัก โหนางฟ้า
โอกาสชนะ 99.99% นะสบาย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 
จัดไปค่ะจัดไปหนูรอฟังคำนี้อยู่
อุ้ยรอฟังกันแต่เล่นแต่เล่นไปแพ้นะ ให้คนอื่นเล่นมาผมเล่นไม่ค่อยเก่งหรอก
ฮะ
อีก 1% ก็คือแพ้
โอเค
แพ้1%เนี่ยเป็นตานี้ที่แพ้ผมว่านะ
โอเค อ๋อหนูควรปิด stream แล้วก็ไปเลยดีกว่าค่ะ
เอ้ยไม่มีไม่มีปิดไม่มีปิด no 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 ปิดทีม no ปิดทีมตานี้ชนะชนะ100%
หนูไปเลยดีกว่าหนูไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
เอ้ยไปไหน รีบไปไหนโอ้ เจมโคมาแบกเขาไม่ได้มาแบกเขาผมมาแจกนะ
มาแจก
มาแจกครับผมมาแจกนะ
เอามา เดี๋ยวเนี่ยฮะ เม็ดส้มอ่ะ
ธรรมดา
โอ้ยจริงเหรอ
เม็ดม่วงเม็ดม่วงมันไม่ค่อยแรงอะก็ต้องเม็ด
โอ้เม็ดส้ม ดีเป็นเม็ด
ใช่
ส้มอะเนาะมันแรงกว่า
ใช่ของจริงปะเนี่ยพี่มาแบกหนูจริงปะเนี่ย
ไม่ไม่ ไม่จริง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 ปลอมไอ้นั่นมันโง่ตายเจมโคไอ้เจมโคกระเบือมันอ่อนไอ้นั่นเลยอย่าพูดถึงมันเลย
โอเค อ๋อโอเคโอเค ใช่เหรอเขาอ่อนเลยเหรอ
อ่อนอ่อนอุ้ยอย่าเรียกว่าอ่อน
หรือว่าหนูอ่อนที่สุดแล้วนะ
เรียกว่ากระจอกไอ้นั่นน่ะโอ้ยเล่นดีไม่ดีเล่นเกมนี้ไม่เป็นละมั้งไอ้คนนั้นน่ะ
เอาวะเขาเล่นไม่เป็นแล้วเหรอ
ว่าแต่เกมนี้ออก item อะไรครับ
ยังมีคนกระจอก
ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูช่วยค่ะเดี๋ยวหนูช่วยแบก
ขอสกรีนครับเฮ้ย
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เจมออกของป่าเวทละกัน
ว่าทำถูก
ชิวๆนะชิวๆตอนนี้
ได้ค่ะ
โอ้
ได้ค่ะ
เอาของแข็ง
เดี๋ยวหนูออกแท้งเลยค่ะเดี๋ยวหนูออกแท้งให้
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่เอาอะไรกันแล้วเล่นไม่เอาอะไรกันแล้วพวกเราอ่ะ
แจกอย่างเดียวจังหวะนี้
เอ้ ย ไม่ต้องรีบนะเล่นไปเรื่อยๆผมได้ฟาร์มแป๊บเดียวแพ้ไม่ใช่ชนะแล้วแพ้
ได้ค่ะ
เออ
โอเค หนูรอดูค่ะหนูรอดูเลย
โอ้ไม่ต้องดูอุ้ยเชี่ยเนี่ยดูดิแค่ฟาร์มแม่งก็โง่แล้วลาก creep ออกจากหลุม
เฮ้ยเขาบอกว่าเขาบอกมหาเทพเจอโค
บ้าปะเนี่ย
FC ครับเจอโคเขาบอกเขาเจอโค
ไข่วะน่ะ
เจอโคเหรอ มี8คนแล้วนะคะ
โลฝั่งนู้นยังไม่ออกของโล
โอ้ยเขาต่อให้รู้ไงว่าเจอเทพก็อย่างนี้แหละเล่นไม่ออกแล้วมือสั่นแล้วเนี่ยจริงมือสั่นนะอีกฝั่งคือมือสั่นนะจับโทรศัพท์ไม่ได้นะข้างล่างถอยเลยล่างสี่
อ๋อ
ล่างสามบนสอง เรียบร้อยมีคนศพ
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า
เรียบร้อยมีคนแตกครับผมหนึ่งอัตรา
ไปเลยลงบน
แต่ก่อนได้เปรียบค่ะ
เกมเกมว่าไง
อ่า
ได้อ่ะน่าจะได้ ได้ไหมได้ไหม
ข้างล่างระวังเด้อล่างห้าเด้อมันเอามังกรอยู่ตอนนี้มันจะจังหวะนี้มันกำลังแบบสาวมังกรดังตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่
โอเค อ่าไปดูมันหน่อย
ดูแบบ
ไม่ต้องดู
ไปเอามังกร
ยังยัง
ไม่ต้องดูระวังโดน
เลย
ยังยัง
ดักระวังโดนดัก
ยังยังยัง
อ้ากู แตก อย่าทำหนู
เนี่ยโดนดักเอง
อย่าทำหนู
ไปแล้วมาหา
อ้า
กินเลยโดนดักเองเฉย
เฮ้ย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 ดูเด็กพวกนี้ดิดูเด็กพวกนี้ดิ ดูเด็กพวกนี้ดิ
ดูดิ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 
เหี้ยเด็กพวกนี้มันเอาเหลืองอ่ะ
ไม่ตามไม่ตามไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้
เกมใจเย็นเด้อ
ยังสีเหลือง
กินชีสไปกินชีสไป
โอ้ยเย็นโอ้ถ้ากูไม่เย็นป่านนี้กูตายแล้วบอกจริงเฮ้ยล่างโดนเรียบร้
ดูดิไม่เล่นเพื่อน
โอ้โห
อย
9 คนเลยเสียใจปะ กำลังไป
โอ้ยพี่ถอยเร็วพี่
เฮ้ยเห็นป่ะเฮ้ยมาเอามาหน่อยไอลิมันแดดไปแล้วมันแดดไปแล้วไอลิ
เฮ้ยได้ไหมอะ
ได้นะไอลิ
เออ
ไอลิเพื่อนไอลิ
หนีไปไหนหนีไปไหนหนีหาย
ไอลิไม่มีอะไรช่างมันปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไปไอพวกนี้มันแบบเด็กเด็กเพิ่งหัดเดินอะ เด็กเพิ่งหัดเดินแบบว่า
กี่ขวบ
เกิดมาได้แบบอยากเดินเลยอะเอ้ยช่วยด้วย เอ้ยอ้า อย่าทำกูอย่าทำกูขอร้องละเอื้อแตก
เฮ้ย
อุ้ยไม่ตันนะโอ้โหไม่ฟิกตันให้ผมอ่ะโอ้เสียใจว่ะ เสียใจเนี่ย
เราตันให้แล้ว
ถอยบอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไงเราตันอเลเตอร์ให้แล้วเมื่อกี้
ช้าเกินโอ้โหมันจับผมจนหมดอติแล้ว
จบเลย
เสียใจว่ะดูดิ
ใช่ที่เราที่หลังเราจะทำให้เร็วกว่านี้
มันเดินมาจับผมโง่ๆเลยโอ้โห ไม่สวยมันน่ะ
เทนถอยก่อนเลยเทนถอยก่อนเทนถอยก่อน
เมื่อกี้นี้ไอ้นี่ไปแล้วนะ
โอ้โหไม่เดินมาสอยมันเลยไม่เดินมาสอยมันเลยโอ้ช้าช้าช้าเกินแพนด้าโดดใส่ผมเละแล้วเมื่อกี้
ตันให้แล้วนะเมื่อกี้ ย้อนดูได้ย้อนดูได้อะทุกคน เดี๋ยวแก้ตัว เดี๋ยวรอแก้ตัวให้
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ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 
โอ้โห กูมีดแตก
ได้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 ไม่เห็นคนแหลมปะเนี่ย
เฮ้ยเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เอ้ยยังไงยังไงเทน
เฮ้ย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 เอาแล้วมา
มาเราได้มาเราได้มาเราได้ โอ้ยไม่ตาย
มันได้อยู่แล้วยังไงมันก็ได้เฮ้ยโอ
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
้
โอ้ยอ
เฮ้ยระวังระวังแพนดูลองแพนดูเฮ้ยช่ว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 ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เอ้ยช่วยด้วย
ใส่สุดใส่สุดแล้วหยุดที่บางประกงใส่สุดเฮ้ยช่วยช่วยช่วย
โอ้โห ได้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 ต่อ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 เลยต่อเลย
ถอยถอยถอยโจกมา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 คุณแอลถอย
ช่วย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 ้
โอ ยพวกอันนี้มันแบบเด็กเฮ้ยเยน่าอยู่นี่ปะเนี่ยอยู่กูปะเนี่ย
ได้ค่ะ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 
เยน่า นั่นแน
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อ่ยู่
ภูมิไหนเนี่ยไอลิลิฮะเอ้ยนี่ไงคุณลิเอโอ้คุณแอลไม่ตันนะ
โอ้โห
ไปเลย
โอ้ไอ้ลิมึงเอามันหน่อยดิ
ไปเลย
จริงหนูตันแล้วจริง
ตันอะไรมันลำโอ้โหมันลำผมไส้ติ่งหลุดเลยโอ้กูว่าแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยเยไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกู
ถอยถอยถอย ถอยถอย
เออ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 ว้ายมันมาหมดแล้ว
โอ้โหแพนด้า
เอาเราไปช่วย
ไม่เห็นไม่เห็นโจ๊กโจ๊กโจ๊ก
ได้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 
เรียนบนเด็ดเรียนบนเรียนบนเรียนบน
โหกูจนมากเลยวะไอ้เหี้ยมันมาป่วนปากกูไม่หยุดเลยเหี้ยหน้าแม่งเข้ามาป่วนปากกูเละเทะเล
เอาวะเอาวะ เออใครทำป่าเหรอวะ
อยู่ครับ
ย
มากำลังขึ้นไป
โอ้เล่นอย่างยากเลยเพื่อนไม่มีใครมาเลยวะน้องๆ
เขาอยากเล่นกับเมส้มไง เขาอยากเล่นกับเมส้มไงครับแบบว่าเมส้มเขาโหดเกินไป
เออเมนต้มต้องแบกแล้วอย่างเงี้ย
มีแต่คนชอบเมส้ม
โอ้แบกอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมันปล่อยมันจับผม3-4 รอบไม่มีใครมาสักคนอย่างชอบเลยมันเข้าบูแล้วเนี่ย
มาแล้ว
อ่ะมันเข้าบูเนี่ยเอามันดิ
พี่ระวังนะ
เอามันดิเอามันดิเอ้ยเอามันดิเอามันดิเทนพี่เทนได้เอาพี่
เมดระวังเมดระวัง เมดได้เมดได้
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเลย
เทนกูไปไหนอะ วัดดอกมาร์ก
<laughs>
โอ้โหพี่เทนกู
บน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 
หมีจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ล่าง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 ดูล่าง
หมีจะแตกแล้วแก
เทนถอยเลย
ไม่รู้จะช่วยใครก่อนเลยตอนนี้
เทนตายเทนมีตายนะครับ เดี๋ยวดีไม่ไหวเดี๋ยวดีไม่ไหว
โหต้องเสียป้อมกลาง
เฮ้ย ตายเฉยงง
ระวังโจ๊กนะโจ๊กมันไม่ใช่อันติ
เฉียดไปโจ๊กเกอร์ป้อมบน ป้อมบน
<laughs> ไปดู YouTube แป๊บเดี๋ยวกลับมาอีก ได้เลย
สองคนกำลังรวยอยู่นะ
เรียบร้อย
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหโดนล็อกโดนโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ได้ ไม่ไหวไม่ไหว
จบนะเนี่ย ยังไม่ได้เล่นเลยจบนะเนี่ย
ตอนกลับอ่ะ
โอ้โห ไปตายเนี่ยนะตายยากจุงวะ วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย
อานาเมะ
เลยน
โอ้โห
ขวา
ะ
ความคิด
เขียวทำไมไอริสถึงสู้แพนด้าไม่ได้วะเพื่อน
เออเฮ้ยยีน่า
เยนาเยนา ล่าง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 
ได้อยู่ได้อยู่สบาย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 เอ้ยไปเคลียร์บนไปเคลียร์บนไปเคลียร์บนเราได้ฟาร์มอีก3
อย่างแรง มา
นาที
<laughs> เรายังสบายอยู่ใช่ไหม
เอ้ ยสบายสบายเรายังสบายอยู่เรายังสบายอยู่
เล่นกับ Lindis เม็ดส้มร้อยใช่
ไอลิมีโอฟด้วยนะเพื่อนลืมใช้ป่ะนะ
น่าจะเม็ดส้ม ตานี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำเอ้ยทำอะไรบ่อยๆ จริงๆเราควรดักนะเนี่ย
ได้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 หนูรอดูกัน
ชอบจับอ่ะอันนี้ดีกว่ารู้สึกว่าอันนี้มันเบาอ่ะ
อยากดักเหมือนกันนะ
ได้เนาะ
เอาปะเอาปะเอาปะเจมเข้าไปดิ
ร้อยแล้ว
เอาเล่นหน่อยเล่นหน่อย
โอ้
แพนด้าแพนด้า
เฮ้ยเอาได้ไหวไหวไหว
โหยีน่า
เยนาเยนาเยนา
สบายเลยสบายเลย
แพนด้าแพนด้าแพนด้าโอ้โหแพนด้าลงไอโอแล้ว
ได้
ในป่าในป่า สู้ต่อได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้สู้ต่อเลยสู้ต่อเลย ไหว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 
มึงเห็นกูถอยอยู่ปะเดี๋ยวเอ้ยกลางเออกลางไปหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหอยสางหนุ่มน้อยหอย
ไหวไหวนั่นแหละ
เอามา
สาง มันเอาอยู่แล้วไอ้ Lindis ตัวเนี้ยมันเอาตลอดอะครับผม
เรื่อยๆเลย ได้สองป้อมได้สองป้อม
ให้10 ป้อมเลยหนู
เอาป้อมก่อนดีเร็วๆมาร้อนเกิดแล้วมาร้อนเกิด
จัดไป ตานี้จะเป็นตาแรกที่ชนะชัวร์
ยิงป้อมก่อนยิงป้อมก่อน
ในรอบ stream ที่ผ่านมา
สวย
เป็นคนนะ
แปนไปแล้วครับจังหวะนี้ จริงๆเราควรดักได้อีกนะเนี่ย
ไอรี
เฮ้ยคุณแอลได้เนี่ยคุณแอลคุณแอล
มันได้ดาเมจดิ
โห
เฮ้ยได้หมดได้หมด เฮ้ยได้มังกรเฮ้ยเอาโจ๊กเอาโจ๊กหน่อยช่วยกูดูกู
โจ๊กโจ๊ก
โจ๊ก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 
ดูกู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 ได้มังกรใหญ่
แหม
เฮ้ยเราเล่นกลางเอ็นได้เล่น
กูได้แล้วได้แล้ว
ฟังผมเล่นกลางเอ็นได้มันไม่มีตัวเคลียร์ creep ตัวเคลียร์ creep มันตายเอ็นกลางได้เอ็นกลางได้กรุ๊ปหน่อย
โอ๊ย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 
กรุ๊ปกลางกรุ๊ปกลางเดี๋ยวผมเคลียร์ล่างให้
ขอกลับบ้านก่อนได้ไหม
ไอลิอะตายขอละ
กลับบ้านก่อนนะ
อย่าบอกนะว่า
พอเกมยังเฉียบ
แล
อันนี้โอ้โห้
วพูดยังไม่ทันขาดคำ สวยเฮีย
ขาดคำ
ตัวไม่ครบ
โอเคเราเรื่อยๆแล้วเราเรื่อยๆแล้ว
ไอลิจริงๆถ้ามึงรวมกับเพื่อนเนี่ยชนะแล้วนะเอาตรง ถ้ามึงไม่ต้องแยกอ่ะกูเอาจริงๆกูว่าชนะแล้วนะ
วิ น้ำไม่แตก
ไม่เขารอของอยู่
น้ำไม่แตกอ่ะ
เฮ้ยช่วยหน่อยคุณแอลคุณแอลคุณแอล
โอ๊ยโอ๊ย
สวยครับผม
น้ำไม่แตกดิ ถอยก่อนได้นะ แพนด้า ถอยก่อนถอยก่อนไม่มีแพนด้า
ถอยไปกันบ้านทีถอยไปกันกลางที
เตรียมตีเลย
เฮ้ยดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยดูผมหน่อยคุณแอลสวยคุณแอลสวยเฮ้ยเอ็นบนได้เอ็นบนได้เอ็นบนได้ฟังกูเอ็นบนได้มัน
สวย นั่นแหละ สวย
นั่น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 
เหลือตัวเดียว
ต่อเลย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 
เอ็นบนได้มันเหลือตัวเดียวใส่หน่อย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 เจมไม่มีเลือด
มันเหลือแค่เยนา
หัวใจหัวใจจะวาย
ว่ะแป๊บนึง
ที่โหวิโจเกิดตีป้อมได้ตีป้อมได้ตีป้อม
การฆ่ามัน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 
สวยได้ได้
เอ็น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 เฮ้ยอย่ามันเคลียร์ creep อย่ามันเคลียร์ creep ตีป้อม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 โอ้โหสวยจัดเจ็ดลูก
หมด
ตี
เฮ้ยเด็กหิวเด็กหิวเด็ก
เฮ้ย ตีลา
ชัดดาวน์
หิวเด็กหิวพระรามเจ็ด
ได้ได้เลยได้เลยได้เลยได้ สวย
เอ้ยกูว่าเอ็นได้นะ กูว่าเอ็นได้นะ
เย่ ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
เอ็นได้
ได้
ได้
เอ็นได้ไอลิไอลิไอลิกูขอสวยๆตอนนี้เป็นของมึงละจังหวะนี้เป็นของมึงจริง
ได้ อเลสเตอร์เกิด
ไอลิไอลิไปขัดหน้าบ้านให้หน่อยไอลิไปขัดหน้าบ้านให้หน่อยไอลิไปขัดหน้าบ้านให้หน่อยฟังกูฟังกู
อันตีอันตีแล้ว อันตีแล้วต้องคิวบอกตีป้อมเลย
ฟังกูไปเลยไปเลยมันต้องอย่างนั้นไอเหี้ยเจมโคไอสัตว์ของจริง
ตีป้อมเลยสวย
เย้ แล้วตาแรกของวัน
เฮ้ยชนะตาแรกเหรอ
เอาจริงๆก็คือ
อ่ะ
ใช่ของ stream เลยค่ะตาแรกของ stream เลยวันนี้แพ้ทั้งวันเลยค่ะ
โอ้ย
ธรรมดาไม่มีเทพแบกก็อย่างนี้แหละ
อะไรนะ ก็ไหนบอกไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่หมายถึงคนเล่นเทพหมายถึงคนเล่นเทพแบกไง โอ้โห
โอเคขอบคุณค่ะที่มาแบกค่ะขอบคุณค่ะ
44.4% โอเคครับขอบคุณมากครับสนุกมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็เรียบร้อยนะผมจบลงไปแล้วกับสำหรับแบกคุณ <coughs> เต้าเอลลี่นะผมก็ชื่อคุณแอลนะก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องของเจมส์ด้วยโอ้โหคือจริงๆเกมเนี้ยแพนไอลิมันไม่ควรแพ้แพนด้าเป็นจริงๆถ้าเป็นเจมออกของแทงสักชิ้นถ้าเป็นล็อกชิลหรือว่าชิลเอฟเดอะลอสอะไรดูดิมันออก damage มึงดูแข่งบ้างปะ มึงออกโบเคนทำไมวะไอสัตว์ นี่คอนประมาณ 5-60 ดาวนะผม ก็ประมาณนี้ต้นเกมอาจจะดูทุลักทุเลหน่อยเพราะว่าอย่างที่ <laughs> เห็นนะคือไอ้ยีน่ามันมาดักในป่าบูเจม2-3 รอบแล้วแพนด้าก็มาหาเจมในเลสอีกโหวุ่นวายแต่ถ้าชนะได้ก็ดีครับอันนี้คือบอกก่อนว่าเจมไม่ได้เล่นนานนะสัปดาห์หนึ่งแต้มเจมหายไปประมาณ1,000ครับผมเนี่ยพอกลับมาเล่นมันจะบวกเยอะมากอันนี้บวก 700-800 นะ จาก 7,000 7,400 ก็จะเป็น 8,000 กว่ามันก็กลับมาเกือบเท่าเดิมแต่ต้องเล่นอีกว่าเกม2เกมนะถึงจะแบบว่ากลับมานี่ก็ มาแบกคุณเอลลี่นะคุณเอลลี่ยังไม่ชนะเลยนะวันนี้ก็มาแบกนะไอเซฟฝากหมายถึงไอเซฟเพราะเซฟเข้ามาเล่นยีน่าแบกคุณเอลลี่ไม่ได้นะเจมส์ไอเซฟมึงแบบมันโอ้ยหนังไก่อะอยากจะแบบว่าดูโอกับอยากจะกดกับพี่เซฟฮายาอันดับแข็งแกร่งที่สุดในโลกจริงๆอะเนี่ยผมสกอร์ก็นี่ประมาณนี้ครับผม คุณแอลเล่นดีนะเอาจริงคุณแอลเล่นดีนะตามไวด้วยนะตามเจมทันด้วยแต่ไอลิกับไวโอ มึงเงิน 12,000มึงไม่ออกเกิดวะเพี้ยนถ้าไวโอออกเกิดแล้วไอลิมึงออกโบเคนมาใหม่วะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ